บ่ไหวแล้วเพราะเสียงเจ้าของมันแหบ
เออ อืม
ทั้งที่รู้เส้นนี่เป็นทางตัน สุดทางนั้น ขอบเขาสูงชัน อันนี้เสียงในแผ่นเนาะ
เออ
เหยียบตาย
ทางที่รู้เส้นนี่เป็นทางตัน
ทั้งที่รู้เส้นนี่เป็นทางตัน สุดทางนั้น
สุดทางนั้น
ขอบเขาสูงชัน ทั้งที่รู้ว่าปีนป่ายไม่ไหว ฉันจะไป ยากเย็นช่างมัน ถึงแม้ใจตัวเองไม่มั่น จะบากบั่นสู้ทนเดินทาง ไม่มีทางเลือกอีกแล้ว หมดแล้วทุกจะเบาบาง สิ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างสิ้นอีหลี
เนี่ย
<laughs> หัวกะสิ้น <laughs> แต่ว่าเมียบ่ทันสิ
บ่ได้เว้าเรื่องมื้อนั้นเว้าเรื่องกว่าลำ
เออ เอาเรื่องก่อนลำเพิ่นแต่งมาใส่ข่อยคักอีหลีได้เพลงนี้ก็ได้เนาะพ่อใหญ่เกิงก็ได้เนาะเออบัดพอ
ทางหลังนั้น ตัดสายบ่เชื่อมต่อ
ทางหลังนั้นตัดใจบ่เชื่อมต่อพออภัยทุกด้าน
ขออภัยทุกด้าน สิกลับบ้านกะส่วนอาย
ตกวางหายบ่ฟังพ่อคอยเตือนเหมือนดังฟังคำแฟ
เนี่ยอีแก้วว่าหมองนี่ม่วนน่ะบ่ฟังพ่อคอยเตือนเดี๋ยวมันว่าม่วนเออ
นไปเดียว บ่ฟังพ่อคอยเตือน
น่ะเห็นบ่
นั่นนั่นแหละ
มันสิว่าบ่คือเฮาเด้
เอาเสียงมันออกของมันเองเนาะ
เออก็ใช่ไงมันก็มีหม่องม่วนคนเฮามันมีเอกลักษณ์ของไผของมันเด้
<coughs> เสียงเสียงทองคือเอิ้นเสียงทอง
เออ
แต่ว่าแม่ก็ได้อัดแม่นบ่
ทองอยู่แต่ว่าทองไม่เหมือนกันฮะ
ก่อนนี่ แม่ได้อัดอยู่แม่นบ่
บัว
อากูการไปตามภาษากูนั่นแหละกู กูบ่ได้ทองก่อนลำใดเนาะ
คิดฮอด
หมายถึงว่าอัดร่วมฮิตหรือ
เหมือนนั่งฟังคำแฟนไฟเดียวเที่ยวเบา
อืม
ตกตาเศร้าแฟนมางเปิดนายอันหนทางคิดไว้ตันซ้ำปองบ่มี ทั้งที่รู้เส้นนี่เป็นทางตัน บนสวรรค์ท่านไม่เปิดทางให้ ฉันจะไปจนสุดขอบเขาเขียว ขออย่างเดียวให้เธอสุขหัวใจ
พ่อบอกว่ามึงปล่อยเสียงออกมาเนี่ยมึงจะออมเสียงไหน ไม่ใช่เครื่องสินะ
เราสิเว้าประจำแต่ว่าคือบ่เพชรข้อกว้างๆแล้วว่า
เออ เออ มึงออมไว้หาที่แตกอย่างเสียงมึงนั่นน่ะ
ถือด่าประจำว่าแต่ไปอัดแผ่น
ได้แต่ละก่อนก็สิ
แมนโอ้ยจนไข่
เออ เพราะว่าอันนี้เขาเสียง เขาเป็นคนเสียงแบบนี้มันก็ร้องสุดเสียงมันกันแต่ว่าเราว่ามันมาปล่อยเสียงเบิด
อืมมันมันได้ซำนี้เสียงมันได้ซำนี้
นั่นแหละเออ ว่าสิเถียงดาเป็นประจำอีเพื่อนอีเพื่อนกับจนไห้ซาโนมาริโซกับจนไห้
เออ
นี่ความเดียวกันสุยออมไว้เฮ็ดหยังเสียงสูง
มันบ่ได้ออม แต่ว่ามันออกได้ซำนี้ลางเที่ยก็อยากเถียงเรา
เราบ่ยั่งแล้วล่ะบ่เพื่อนเราโลด
แต่ว่าก็
เสดอเสดออยู่ไสบ่ลูกเว้าพื้น
แม่นเสดอเสดออยู่ไสผู้ปานนี่ขึ้นฮอดเด้อเนาะเว้ามาก็ได้โอ้ย
เออ อืม
แต่กี้เราก็เบิ่งหมู่เฮาคักอีหลี
กูบอกว่ามึงห้องออกมาสุดเสียงมึงมึงสิแป้งไว้เฮ็ดหยังเสียงมึงแป้งไว้เฮ็ดหยัง
เออ บ่ได้เพียง
มึงอย่ามันมามวนตีเราว่า
ม่วนม่วนม่วน
ลุงม่วนลุงวันหมูแซ่บขอเพลงลงกลอนหัวใจแม่แก้วหน่อย